ขอโชคนำอีหลาเด้อ
อืม
อีหลากำให้แหน่เด้อ งวดนี้อีพ่อสิให้กองขา
งวดก้อนนี่น้องกำให้งวดแรกแม่นบ่
ครับผมงวดแรกขอเจ็ดงวดครับ
อ๋อแอดก้าจะขอกับน้องเจ็ดงวด
ครับผมขอเจ็ดงวดแล้วก็ให้น้องพัก
ค่ะ
ครับผม
งวดแรกกะเข้าเต็มๆได้จักเม็ดก็ค่ะ
ได้ยี่สิบแปดเมตรครับสองแปดครับผมสองแปด
ยี่สิบแปดเม็ด งวดวันที่หนึ่งกันยายนจะเป็นงวดที่สอง
ได้ปะพร้อมแล้วบ่พร้อมไป พร้อมแล้วเธอจ้าเธอจ้าแล้วเธอจ้า
เบิ่งละเบิ่งแล้วอืมนะ
เอามือขึ้นมาเอาขึ้นมายกขึ้นมา
เอาขึ้นมากำ
ยกขึ้นได้ปะ
แม่ขอขอน้ำเมลินเด้อมาอันอ้วนเด้อ
เอามามาอันเอายกว่าเปลี่ยนเอา
เออ
กำละ
กำไป
กำยกขึ้นมายกขึ้นมา
อู้กำละกำละ
อู้กำหอดเงินบัดที่นี่
โอ้
กำหอดเงินจักเม็ดเราจักบาทนี่ทุกอย่าง
สามโตเนาะ
โอ้ยได้สามตัวแท้
นะแบแบมือด้วยแบมือด้วย
หมดไปหมดไป
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วล่ะครับ
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
หมดแล้วถูกบ่เนี่ยถูกเด้อเงินสองบาทกับดอกไม้หนึ่งเม็ดตอนนี้ไว้หนึ่งดอกอันนี้ค่าค่าอีหลาเด้อ
อืมอืม
เดี๋ยวแอดการ์จะนับให้
เบิ่งเด้อนี่เด้อถูกบ่ให้ถูกเด้อนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพอนับกันได้จักเม็ดตรงกับของอีแม่ใหม่บ่น้อ
อืมนี่หยัง
ให้เบิ่งนำบ่มามานับนำกันเด้อเด้อ
อืมอืม
มานับนำมานับนำนับนำกันเด้อเด้อ
หิวแล้วง่วงแล้วง่วงแล้ว
จากความปานผู้ใหญ่เลย
มื้อนี้คือเป็นทรงหลายๆเนาะแม่นบ่ลูก
อย่าเบิ่งกล้อง
บ่ แม่นบ่โอ้ยเหี่ยวแตก
อืมแตกเลย
บ่ได้ใส่แพมเพิร์ส
แตกแล้วบาดนี้
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกเลยบัดนี้แตกเปียกเลยแม่ใหม่ลงท้ายที่สามถ้าเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้
อืม
ตามมาแล้วพี่น้อง
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่สิบห้าสี่ห้า
สี่แปด
สี่สิบแปดสี่สิบแปดเมตร
โอ้จามออกพอดีเลย
ออกเลยบ่ออกบ่ออกบ่แม่นอยู่บ่บ่แย่งเร็วๆคือเว้าคอยแท้ออกบ่
เออเดี๋ยวเบิ่งกล้องอยู่
ออกว่าสี่สิบแปดเมตรนะครับ
ทั้งหมดบอกแอดก้า
ครับผมทั้งหมดสี่สิบแปด
ทั้งหมดสี่สิบแปดเม็ด
สิบ ยี่สิบ
น้องมิลินกำข้าวสาร
สามสิบสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบแปด สี่สิบแปดเม็ด
สี่สิบแปดให้แอดการ์เขียนให้
สี่สิบแปด อันดอกไม้กับเงินบาทนี่ก็เป็นค่าค่ายหรือว่า เอฟ ซี จะแปลเอาก็ได้นะครับอันนี้อย่างนี้อาเทียบบนไหบนไหล่าง
เดี๋ยวจะรีบซื้อเนาะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ
ดอกไม้กับเงินบาทมันแปลเป็นหยังน้อยเนาะ
อืม สองสองกับหนึ่งเป็นอีหยังน้อยเนาะ
เป็นสองหนึ่งบ่
<laughs>
เอาละ
วันที่หนึ่งกันยานะครับผม
อ้าว หนูว่างแล
หนึ่งกัน้ยาเด้ออย่าหลงเดือนเด้อ
ว
หนึ่งกยนะครับ
น้องมิลินนะครับ
แต่ว่าอย่าง
ได้สี่สิบแปดเม็ด
อยากมันหัวมันซื้อ
เอา
แซ่บบ่
ปริศนากับเงินสองดอกไม้หนึ่ง
เงินสองดอกไม้หนึ่ง
ปริศนา
ปริศนากับเงินสองบาทเนาะ
เงินสองบาท
เพราะว่าน้องกำขึ้นมา
แม่น
เนี่ยครับ
เงินสองบาทกับดอกไม้
เงินสองบาท
ดอกหนึ่ง
หนึ่งดอก
เอาเพื่ออีหลาให้บนให้ล่าง
หนึ่งสองบักกะ
แม่นบ่แม่นบ่นี่แม่นบ่ของอีหลาวะนี่
อืม
แม่นบ่
นี่
เบิ่งดู
ผู้ใดอยากได้สามตัวเนาะพิจารณาเบิ่งเอา
อันอันไหน
เบิ่งเบิ่ง
นะคะเพิ่นกำลังเบิ่ง
แม่นบ่ เอาเบิ่งดู แม่นของอีหลาอยู่บ่ บอกปูเด้อให้ออกเด้อ อันนี้บ่แม่นบ่เอาหันหันหันสั่น
อาหารมาให้เบิ่งแล้ว แล้ว
เอาเอาเอา
ให้ เอฟ ซี ว่าซั่น
หันเบิ่งหันเบิ่ง
เอฟซีเบิ้ง
เว้าดังๆเว้าดังๆได้ยินเด้อเด้อ บอกเป็นโตโลด
อืม
อืมออกว่าสั่น
เห็นไปทั้งนั้นขอทั้งนี้เนี่ยบัดนี้
หมุนมามาทางนี้น้ำนาฬิกาบาดนี้
ชัดเจนนะคะน้องมิลิน ทำข้าวสารได้สี่สิบแปดเม็ดนะคะ
แคปหน้าจอได้ครับ มาแคปหน้าจอไว้เด้อ
ก็คือหูจะคว่ำพอเนาะฮอดก็บ่ให้บ่ฮ้องบ่นี่
กำได้สี่สิบแปดเม็ดนะครับ
นี่ล่ะผู้สิให้โชคใหญ่
เงินสองบาทดอกไม้หนึ่งดอกนะครับ
สามเดือนเต็มสามตัวแตก
ครบสามเดือน เอาอีกรอบหนึ่ง
ครบสามเดือน
มา มาอยู่ลงไป
แคปหน้าจอนะครับ
งวดที่สองนะคะ งวดที่สองนะคะ
ใส่
แอดการ์จะขอเจ็ดงวด
ครับผมขอเจ็ดงวด
แล้วก็จะให้น้องพักนะคะ
แล้วก็พักกันอาจจะรอบต่อไปหลังจากเจ็ดงวด อาจจะเปลี่ยนเป็นจากกำข้าวสารก็จะเป็นอย่างอื่น
ค่ะ ก็ต้องรอเบิ่งเนาะ
ครับต้องรอเบิ่ง
ว่าจะขอกับน้องขอโชคน้ำน้องในทางใด
ว่า เพราะว่าขอเพิ่นไว้ก่อนเจ็ดงวด
ค่ะบ่แน่เด้น้องเริ่มหัดเว้าอาจจะบอกเป็นโตก็ได้เนาะ
ครับอาจจะบอกเป็นโตคือน้องข้าวปั้น
เพิ่นว่างวดแรกเข้าบ่ครับ
งวดแรกได้สองแปดครับผม สองแปดเมตร ยี่สิบแปดเมตรนะครับผม
ครับ
อ่าน้องกาขอทางนี้แป๊บหนึ่ง
ที่ผ่านมาเป็นน้องมิลินกำข้าวสารนะครับ สี่แปด นะครับ คือเป็นงวดที่สองนะครับ พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ้งนะครับ เป็นแนวทางของน้องมิลินนะครับ
งวดที่แล้วนี่ก็มาลาง
งวดที่แล้ว
นี่ก็
ได้
ลางไว้คือเก่า
ยี่สิบแปด เม็ดนะครับ งวดนี้ได้ สี่สิบแปด เม็ดนะครับ เป็นแนวทางของน้องมิลินนะครับ งวดที่สองพี่น้องนำไปพิจารณาเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มักกะจัดคัดกะพานนะครับ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ้งนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ พอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
มือสุดท้ายครับคืนสุดท้ายเพิ่นจะขอปู่